หมอก็หมอก็แย่ หมอเข้าไป
มันเป็นยังไงอะ
มันเหม็น
มันเหม็น
ค่ะ
มันเหม็นอับ
อ่า
แล้วเวลากินไปอ่ะ
มันสีมันจะข้าวบูด
มา แล้วว่าพอเราหุงตอนเช้าเพราะตอนบ่ายหน่อยมันบูดแล้วอ่ะ
ได้แต่ใดมา
แค่บอกว่าหลวงจ่ายมาก็แล้วกัน
อ่า
มันของหลวงเนี่ย
แจกมา
เขาแจกมา
เพิ่งแจกเนี่ย
แจกช่วงสงกรานต์รับมาที่ไหน
ให้ครอบครัวละกี่ถุง
อันนี้เขาให้ผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อคนละถุง
อ่าไปรดน้ำดำหัวนั้นเลยเขาให้มา
อ๋อกี่กิโลห้ากิโล
ห้า
สี่ค่ะพี่
นี่นะ
ลองดมกลิ่นได้
โครงการข้าวสารช่วยเหลือประชาชนกกชอบตเหรอ
ไม่ไม่หลวงเขาแจกหลวงเขาแจก
นั่นแหละนั่นแหละเหมือน
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุวันสงกรานต์
ค่ะวันสงกรานต์
แล้วใครมามอบให้ล่ะ
แล้วเหมือนก็มียาด้วยนะตำบลละไอ้หมู่ละสิบคนอ่ะไอ้หมู่ละสามสิบอ่ะ
แจกวันที่
สิบหมู่ก็สามสามร้อยวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ค่ะสิบเอ็ดเมษา
เมษานะ
มันมันก็กินได้
กินได้กินได้ค่ะแต่มันมีกลิ่น
อ่า
กินหนึ่งหนึ่งสามเก้า
เออจริงๆหวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมยืนเรียงกันหน่อยเดี๋ยวขอ
น้ำคนแก่เขาก็เลยเอาข้าวมาแจก พอมาแจกแล้วเราก็ลองมาหุงกินทำไมมันถึงเหม็นพอมันเหม็นปุ๊บ เราก็เอ๊ะข้าวมันทำไมถึงเหม็นก็เลยแจ้งแจ้งเขาก็เลย มาถามว่าข้าวมันเป็นยังไงกินเป็นยังไง แจ้งหมอว่าลงขนาดหมายังไม่กินเลย
ปกติตอนเย็น
และนายกกินได้ไหมถามคนหน่อยถามนายกหน่อยให้บอกไปถามแทนหน่อย ว่ากินได้ไหมเนี่ย
แต่เนี่ยเปิดไว้เงี้ยจะไม่ไม่ไม่นั่นแต่มันเหม็น
เพียวๆ
อันนี้ที่เขามากองไว้เมื่อกี้นั่นน่ะหยิบไปจุ่มมาใส่เนี่ยอ่ะอ้าว
มัน
ดูดิ
เพียวๆเนี่ยนะ
อืม
อ่านเรื่อง
บุญนาค
บุญนาคศรีกระจ่าง
เบอร์โทรด้วยเบอร์โทรมีไหม